ครับสวัสดีครับช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬครับมื้อนี้นะครับมาหา อ่าเบิ่งน้องงัวซะเด้หาเบิ่งน้องงัวงัวกับลูกมันก็ออกแล้วล่ะพี่น้องแล่นไปแล่นมาอยู่แถวนี้ล่ะ อ่าเดี๋ยวนี้กำลังอ่ารอน้องงัวครับ นี่ กำลังใกล้ออกแล้วพี่น้อง กำลังใกล้ออกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เวลาสิใกล้สองทุ่มแล้วนะครับออกตั้งห้าโมงแลงนะครับ นี่ก็รอนะครับรอถ้าออกนะครับ แต่รอรุ่นกันนะพี่น้องพี่น้องไงหรือน้องน้อยนะครับ อ่าประเภทว่าไอ้ลูกมันนะครับประเภทผู <laughs> เป็นงัวผูพี่น้องคุณคางนะคุณ งัวบาวแท่นแทดคูณว่านไทยนะครับ อ่า โอ้มันกำลังกินนม งัวหน่อยมันอยู่ข้างนะคุณเข้าไปบ่ได้พี่น้องแม่มันสิเมียนเอา เอารอรุ่นนะครับนี่ ตามไปเรื่อยๆนี่ก็ตัวนึงนี่ครับนี่ ตัวแม่ฮะอันตัวนี้ ได้ เดือนแล้วนะนี่ได้เดือนหนึ่ง งามได้เพิ่นนี่สีแดงนะครับ แม่กับคุณ บามันมู ยามมื้อคืนนะพี่น้องเราได้ไต่ไฟเอ้า ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วถ้ารุ่นพี่น้อง อ่ะตรง <laughs> โอ้นมกับไข่เจาะไข่จางแล้วพี่น้องเอ้ย คุณนะสีแดงอย่างดีบักเทิกน้อยพี่น้อง
ที่เรียกว่าง้อแม่ผู้ได้ที่เรียก
<laughs> งัวแม่จะได้คือมีนั่นมีหำดิ งัวแม่มีหำ
การลุกขึ้นเรามีหำเว้ย ห่วย
ห่วยห่วยห่วย
ว่าแม่สร้างจังได๋บ่ทันออกดอกสร้าง
อ่าครับเบิ้งนะครับเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ช่วง
กำลังลุ้นอยู่ครับ
กำลังรุ่นนะครับช่วงนี้มานำกันสามคนเด้อหาอยู่สามคน อ้าวต้องหุ่นกับลูกสาวมา
ดอก
คุณนะกำลังกินนมนะครับ
ย่างอีกจักหน่อย
เอาอีกช่วงหนึ่งถ้าทำรุ่นกันอีกนะครับ
เจ้ากินหรอก
อ่า ถ้าเบิ้งกันนะครับ เอาอีลาเบ้งลาเบ้งเบ้ง
ผู้เฒ่าเก่าเนาะเปิดกระตาไปพุ่น
อ่าอ่า
โถมมึงเนี่ย
เดี๋ยวเบิ้งอีกนะครับช่วงหนึ่งนะครับ อ่ะพี่น้องรุ่นกันวันนี้ กำลังกวาดออกแล้วพี่น้องมา เราทิ้งกันนี่นะครับมาแล้วออกแล้วพี่น้อง นี่ช็อตเด็ดเท่านี้ครับ ล่างออกเรื่อยๆนะครับนี่ มาคอย นะครับช่วงนี้กำลังออกนะครับ อ่ะเบ้งลาเบ้งลูกเบ้งลูกเบ้ง โอ้ เบาทิ้งกับอยู่ทางนอกเนาะพี่น้องเนาะเอาคอย เบ้งลาเบ้งอุ้ยคักเลยเพิ่น มามาเบ้งลูกเบ้งเบ้ง
เบ่งแม่ย่อเอ้ยเบ่งแม่
ไอ้เบ้งลูกเบ้ง
เบ่งแม่ย่อเอ้ย
ดึงช่วยได้พี่น้องไหนจะโบออกได้นี่นี่ โอ้โอ้น้องใหญ่พี่น้องโอ้ย คักเลยพี่น้องเบิดเบิดแล้วนี่ เบิดแล้วยายแก้ว เบิดแล้ว เบิดแล้วนี่ อืม โอ้ยได้น้องใหญ่พี่น้องบุญนะได้เครื่องกะละมัง บุญนะบ่าวทินเป็นผู้ดึง ฮะเบิดแล้วบัดนี้ โอ้เห็นพอดี เกือบว่ามายืนเฝ้าพี่น้อง มึงเด้อ อีแดงน้อยมึงเด้อ อืม อ่ะเบิดแล้วบัดนี้
พอไรเบิ่งเด้
อืมเบิ่ง เอ้าบัดนี้อุ้ยคักขนาดน้องบักเอ้ยเลย อ่ะย่างทำบัดนี้เบิ่งอย่าบอกแดงน้อย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ กล้องอาจจะบ่คักกว่าใดเด้อ หมุนออกข้างนอกพี่น้อง เออนี่ดิ
กระเบื้อง
กูนะลูกสาวก็รักเบิ่งน้องวัวสวยไหมคะ สวยไหม น้องวัวมาแล้วได้แล้วนะคะ อ้าวถูก
เลือด
นี่เลือดนะครับ
เลือดอะไร
ยาวๆก็พี่น้อง
นิ่มๆ พอนิ่มๆ
นี่อย่าบ่ายเด้น้องมั้ง
พอนี่
บ่เอาลูกบ่เอา
น้องง่ายเนาะ
อืม
ป่านน้องกล้วยโลด
นี่พอ
อืม
เจ็บมือ
เอาออกทำไม
โอ้มื้อนี้สิได้อ้อมได้ชั่วแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ปวดมาไข่สาพี่น้อง
พ่อเอาออกทำไม
เห็นไหมน่ะ
มาไข่สา
น่ะ นี่มันเคยใส่
นี่บ่
พอนี่
มาแล้ว
นี่
เก็บหญ้าก่อนพี่น้อง
นี่
มาเฮ็ดกัน
มัน ออก
อืม
พอนิ่มๆ
นี่เก็บหญ้าก่อนพี่น้องเว้ย โอ้คัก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 
พอนี่
เก็บหญ้าก่อนพี่น้อง
ชอบไทยคลิป
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าพบกันกับเบาทินเมืองบึงกาฬใหม่สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ